สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีชาวคอหนังทุกคนนะฮะ และนี่คือ Reaction ตัวอย่างหนัง Shang-Chi and the Legend of the Ten Ring ตัวอย่างที่ 2 ครับผม ก็ตัวอย่างนี้น่าจะได้เห็นเนื้อเรื่องเนื้อหากันแล้วนะฮะสำหรับฮีโร่ที่มาจากคนเอเชียแสดงนะฮะพระเอกเนี่ยเป็นคนเอเชียเป็นคนจีนนะครับ ว่าจะไปในทิศทางไหนนะครับ แนวโน้มของฮีโร่ตัวนี้ก็ลองมาดูกันเลยดีกว่านะครับ บ้านเราเนี่ยลงไว้ว่าฉาย 2 กันยานะฮะในโรงภาพยนตร์ ก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างแล้วนะฮะสถานการณ์บ้านเราจะได้ฉายไหมนะ ต้องลุ้นๆกันนะ ตัวอย่างนี้1นาที50ไปดูกันดีกว่า 1 2 3
Throughout my life, the Ten Rings gave our family power.
กำไลทั้ง10เอาไม่ใช่แหวนเหรอ โอ้
If you want them to be yours one day, you have to show me you are strong enough to carry them.
<laughs> ทำไมเปิดมาหน้าตลกตลก อ๋อ Ten Ring นี่ คิดว่าแหวน
You are a product of all who came before you. The legacy of your family. You are your mother. And whether you like it or not,
ไม่ฝึก วิชาตั้งแต่เด็ก
you are also your father.
โอ้โห
I told my men they wouldn't be able to kill you if they tried.
นี่ ว้าว ตกเลย
Glad I was right.
โอ้โหเหลียงเฉาเว่ยพูดภาษาอังกฤษโคตร เป๊ะ
You're just a criminal who murders people.
Be careful how you speak to me, boy.
อ้าวเริ่มทะเลาะกันเริ่มทะเลาะกัน ไม่ถูกกับพ่อซะแล้ว สงสัยต้องมาต่อยเตะกับพ่อซะมั้งเนี่ย
Start a new life.
ชางชิเนี่ย
But I could never escape his shadow.
มาแล้วกลับมาหาพ่อแล้ว อุ้ยมีสิงโตด้วยเฮ้ย
My son, you can't run from your past.
โอ้โห ฟับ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 เฮ้ยมีมังกรด้วย
Is this what you wanted?
แฟนตาซีศาสตร์ โอ้ย เอากำไลสู้กันแล้ว
You got this.
ไม่ตัวอะไรเยอะแยะเลยวะเนี่ย
Thank you.
ตัวอะไรวะเนี่ย เป็น Easter egg อะไรหรือเปล่าจากจักรวาลหนังมาเวลหรือเปล่าตัวเมื่อกี้โหแม่งเหมือนแย่งกำไลทองกันนะฮะศึกแห่งกำไลทอง <laughs> จบแล้วนะฮะสำหรับ Shang-Chi and the Ten Ring เป็นยังไงบ้างนะฮะผมเนี่ยเป็นคนดูตัวอย่างหรือว่าอะไรเนี่ยไม่ค่อยจะได้หาข้อมูลมา ทำคลิปนะผมไม่ค่อยอยากรู้เยอะจริงๆเนี่ยถามว่าหาข้อมูลมาทำคลิปก่อนได้ไหมหาได้นะสบายๆเลยเอาง่ายๆเข้าเว็บ Screen Rant เนี่ยเข้าไปก็มีข้อมูลแล้วจากตัวอย่างเวลาออกมาไม่ถึงชั่วโมงแม่งแกะโคตรไวเลยของฝรั่งเว็บนี้นะเชื่อว่าหลายๆช่องก็ไปหาข้อมูลจากเว็บนี้แต่ผมเนี่ยไม่ค่อยอยากเข้าไปอ่านเพราะว่าไม่อยากรู้เยอะจะได้ไปดูหนังสนุกนะฮะถ้ารู้เยอะบางทีเนี่ยเรารู้ไปหมดแล้วไปดูมันจะไปเซอร์ไพรส์หรือว่ามันจะไปสนุกอะไรมันจะลดความสนุกตรงนั้นลงไปนะฮะผมก็เลยมา reaction แบบบ้านๆทื่อๆนี่แหละก็ดูแล้วเนี่ยก็มีความน่าสนใจอย่างหนึ่งเลยนะเฮ้ย Ten Ring เนี่ยที่หมายถึงไอ้10แหวนเนี่ยในหนังเรื่องนี้หมายถึง10กำไลแฮะ <laughs> เพราะตอนแมนดารินตัวปลอมอ่ะในไอรอนแมนอ่ะใช่ไหมถ้าที่จำไม่ผิดมันใส่แหวน10วงนะอย่างนี้ก็เท่ากับว่าในภาพยนตร์เนี่ยเปลี่ยนจากแหวนมาเป็นกำไลอะสินะมีการดัดแปลงนิดหน่อยนะครับ หรือว่าในหนังเรื่องนี้จะมีแหวนซ่อนเร้นอะไรยังไงผมไม่รู้นะฮะโอ้แต่ว่าเพิ่งรู้เหมือนกันว่าเป็นกำไลนะฮะศึกแห่งกำไลซะอย่างนั้นอ่ะตัวอย่างนี้เป็นไงถามความรู้สึกผมผมรู้สึกว่า มีความน่าดูขึ้นกว่าตัวอย่างที่แล้วนิดนึงนะฮะก็มีอะไรเผยหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น ปูมปมในวัยเด็กของพระเอกนะครับที่ต้องโดนจับมาเลี้ยงนะฮะมีเหมือนแบบ พ่อพระเอกเนี่ยกดดันอะไรต่างๆให้เป็นผู้สืบทอดนะฮะแต่ไม่รู้ว่าไปทำอีท่าไหนทำให้พระเอกเนี่ยแยกออกมาใช้ชีวิตคนเดียวนะฮะแล้วก็แบบเหมือนไม่ได้เป็นผู้สืบทอดอีกต่อไปนะน่าจะมีปัญหากันนะฮะแล้วในตอนหลังต้องมาพบกันอีกแบบหนีกันไม่พ้นนะฮะแล้วก็เป็นชะตากรรมชีวิตของพระเอกที่ต้องมาไฟกับพ่อเขานะฮะโดยมีกำไล10 อันเป็นเดิมพันนะไม่รู้ว่าพ่อพระเอกเนี่ยชั่วยังไงอะไรยังไงนะผมก็ไม่เคยอ่าน comic อยู่เหมือนกันสิ่งที่ทำให้พระเอกเนี่ย ไม่อยากจะอยู่กับพ่อน่าจะเป็นความเคี่ยวเข็นโดนจับฝึกหนักแล้วแบบโอ้โหโดนเอาไม้กระบองทุบที่ท้องอย่างเงี้ยปึกปึกปึกเหมือนทรมานเขาอะเหมือนเขาไม่อยากทำนะฮะตรงนี้เชื่อว่าพระเอกน่าจะใช้ชีวิตแล้วก็เห็นทัศนคติไม่ตรงกันละมั้งแล้วเหมือนแบบในตัวอย่างก็บอกว่าเขาเปลี่ยนชื่อย้ายที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็หนีไม่พ้นน่ะโดนพ่อตามจนเจออุตส่าห์ได้มาอยู่กับสังคมเมืองสังคมเพื่อนนะฮะอันนี้ผมไม่รู้อีกแหละว่าพระเอกของเราเนี่ยไปอยู่ประเทศอะไรนะฮะแล้วก็โดนไล่ล่าจากนินจาแก๊งที่คอยซ้อมให้เขาในวัยเด็กนั่นแหละเป็นลูกน้องของพ่อเขานั่นแหละครับพ่อเขาอาจจะส่งลูกน้องลูกสมุนมาตามตัวลูกชาย ให้กลับไปรับสืบทอดเป็นผู้นำตระกูลก็เป็นได้เหมือนกันนะ จะเป็นเรื่องราวที่แบบบังคับให้พระเอกต้องมาสืบทอดตระกูลอะไรอย่างนี้เปล่านะแล้วพระเอกกูไม่อยากเป็นเว้ยอะไรอย่างเงี้ยไงก็เลยหนีการไล่ล่าแล้วก็ต้องไฟกับพ่อก็เป็นไม่ได้นะแล้วก็อีกตัวละครหนึ่งที่มีบทบาทเยอะเลยใน ตัวอย่างนี้น่าจะเป็นมิเชลโยนะฮะในเรื่องนี้มารับบทเป็นเจียงหนานผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเป็นอะไรกับพระเอกนะแต่ดูแล้วไม่น่าจะใช่แม่ใช่ไหมน่าจะเป็นเหมือนจะเป็นคนที่พระเอกเคารพนะฮะตอนที่อยู่กับพ่อนะ แล้วเหมือนจะคอยฝึกวิชาให้พระเอก คาดว่าน่าจะเป็นพี่เลี้ยงนะ นอกจากเรื่องนี้เราจะได้เห็นฉากแอคชั่นบู๊กำลังภายในนะ สไตล์แบบคนจีนนะแม่งยังได้เห็นพวกสัตว์ประหลาดหลายตัวเลยนะฮะ กลายเป็นหนังแฟนตาซีเต็มตัวเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นสิงโตยักษ์นะฮะ ที่แบบว่าออกมาตะปบผู้คนนะฮะ แม่งยังกับซูวูใน Fantastic Beasts เลย มีมังกรใต้ทะเลอีก แล้วก็ความน่าสนใจเราจะเห็นฉาก battle หลายๆ ฉากนะฮะ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าพระเอกเนี่ย แกเป็นนักต่อสู้ใต้ดิน ต้องไปสู้กับพวกนักสู้คนอื่น หรือว่ายังไงนะ ก่อนที่จะเจอพ่อนะฮะ แล้วเราจะเห็นคู่หนึ่งที่แบบสู้กัน ซึ่งมีตัวประหลาดนะ คล้ายๆฮักใช่ไหมคล้ายๆเงือกอะมีแบบครีบกลางหลังอะไรเงี้ยตัวประหลาดอยู่นะ ปรากฏว่ามันคือ Abomination นะฮะ ที่เคยปรากฏตัวใน The Incredible Hulk เมื่อปี 2008 ที่แสดงเป็นตัวโกงในเวอร์ชั่นของเอ็ดเวิร์ดนอร์ตันนะฮะจำกันได้หรือเปล่านะฮะ กลับมาปรากฏตัวในหนังเรื่องนี้ซะงั้น แล้วไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงมาสู้ในศึกนี้ มันคืออะไรยังไง กลับมาครั้งนี้ไม่มีหูด้วยนะฮะ ที่น่าสนใจไปกว่านั้นเนี่ยคือคู่ต่อสู้ของเขาไปคุยกันหลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่า นี่คือหว่องนะฮะ จาก Doctor Strange นะฮะ แม่งมีการร่ายเวทใช่เว้ยเฮ้ย แต่พอซูมเข้าไปดูหน้าแบบใกล้ๆตอนที่กระเด็นโดนอัดอะเหมือนจะไม่ใช่หว่องนะ ผมก็จำไม่ได้แล้วใน Doctor Strange มันมีคนใช้เวทแบบนี้ได้อีกกี่คนนะ อาจจะไม่ใช่หว่องหรือเปล่า หรือว่าใช่หรือว่าอะไรไง <laughs> ไม่คล้ายแต่ดูหน้าใกล้ๆเหมือนไม่ใช่อ่ะ มาสู้กันในศึกนี้เพื่ออะไรยังไงเนี่ยงงๆพระเอกก็มาสู้ด้วยนะฮะ คือศึกอะไรวะเนี่ยต้องไปดูในหนังนะ และฉาก final fight เนี่ยก็คงหนีไม่พ้น ชางชิพระเอกของเราเนี่ยต้อง หวดกับพ่อของเขาอย่างแมนดารินนี่แหละครับ แล้วดูเหมือนว่าพระเอกของเราเนี่ยจะได้กำไลด้วยนะฮะพระเอกของเราเนี่ยเหมือนจะมีกำไล2อันนะฮะแย่งมาจากพ่อหรือเปล่าเหมือนพลังกำไลจะเลือกพระเอกหรือเปล่านะฮะไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้บทสรุปสุดท้ายเนี่ยชางชีของเราเนี่ยปราบพ่อลงได้แล้วก็จะได้กำไลมาครอบครองแล้วก็ได้พลังเพิ่มขึ้น กลายเป็นฮีโร่ที่แบบ สมศักดิ์ศรีหน่อยอะไรอย่างงี้ป่ะเพราะว่าพลังแห่งกำไลน่าจะเยอะพอตัวดูดิมีปล่อยพลังชืบชาร์ปด้วยนะแมนดารินปล่อยหลายฉากเหมือนกันนะถ้าให้คะแนนตัวอย่างนี้นะผมให้กี่คะแนนดีว่าผมน่าจะให้สักตัวอย่างที่แล้วผมให้4คะแนนตัวอย่างนี้ 4.5 แล้วกันนะให้เพิ่มไปสักครึ่งคะแนนผมมีความน่าดูนะแล้ว ตัวอย่างแรก teaser ที่ออกไปเนี่ย teaser เนี่ยวิดราม่านะมีคนไม่ชอบพระเอกกันเยอะนะความคิดเห็นของผมส่วนตัวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมชอบนะไม่รู้เหมือนกันว่าผมรู้สึกว่านักแสดงอย่างซิมูหลิวที่มารับบทเป็นชางชิเนี่ยเป็นพระเอกเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าแม่งจะเกิดนะ ด้วยความที่เนี่ยแหละคนปรามาสคนแบบเหยียดคนด่าเยอะ ผมมีความรู้สึกว่าเขาไม่กดดันนะแล้วแบบเขาจะต้องแสดงมีของอะไรแน่ๆเลยไม่งั้นมาเวลคงไม่ casting นักแสดงคนนี้มานะหน้าตาเนี่ยดูเจ้าเล่ห์แล้วก็น่าจะ น่าจะแบบเข้าแอคชั่นได้ถึงอ่ะนี่มีความที่แบบว่ารอลุ้นแล้วกันครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะแล้วเพื่อนๆล่ะชอบกันไหมกับตัวอย่างนี้ยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะแม้อาจจะไม่ได้เป็นตัวอย่างที่แบบว่าทำอะดรีนาลีนพุ่งหรือว่าอะไรก็ตามนะแต่ผมรู้สึกว่าน่าดูนะแล้วก็อีกเรื่องนึงที่จะเข้าต่อจากนี้ก็คือ The Eternals นั่นก็น่าดูเหมือนกันนะฮะมันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่จากหนังภาพยนตร์เดิมๆตัวฮีโร่ใหม่ๆที่เราไม่คุ้นเคยดีนะฮะต่อไปเนี้ยคงจะได้เห็นอะไรแบบนั้นเยอะขึ้นนะสำหรับหนังจักรวาลมาเวลนะฮะชอบคลิปอย่าลืมกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเลยครับวันนี้ไปก่อนแล้วกันครับไว้ reaction เรื่องหน้านะฮะช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้ reaction นะฮะ <coughs> ช่วงนี้ก็นอนอืดอะเหมือนเบื่อโควิดแม่งเอ้ยเมื่อไหร่จะไปสักทีนะแบบเราก็ทำคลิปแล้วไม่มีแรงใจในการทำเหมือนกันนะบางทีก็เบื่อๆนะฮะขออภัยด้วยนะฮะถ้าไม่ได้ reaction หลายๆเรื่องที่แบบว่าเพื่อนๆอยากดูครับอย่างเช่นร่างทรงอย่างนี้แบบพลาดหลายเรื่องเลยเหมือนกันครับโอเคบ๊ายบายไปละ